ท่านเจ้ากลับบ้านลูกกลับบ้านมาเร็ว
เย้พ่อมารับแล้ว
รอนานไหมรอนานไหม
ไม่ค่อยนานค่ะ
เออ
พ่อ
ทำไมลูก
ทำไมพวกเราไม่มีรถเหมือนคนอื่นเขา
สักวันก็มีลูกตั้งใจเรียนเข้าใจไหม
โอเคค่ะ พ่อวันนี้วันพ่อหนูมีของจะให้
วันพ่ออ๋อมีอะไรให้พ่อ
ไหมว่าเธอคือความหมายให้
โอ้ทำไมให้พ่อเหรอ โอ้เก่งจังเลย
พ่อ
หืม
หนูขอกราบเท้าพ่อได้ไหม
โอ้ได้ลูกได้โอ้
เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย
ไปกลับบ้านเราไปโอ้เป็นเด็กดีของ
มีเธอ
เป็นเด็กดีนะ
ค่ะ
ตั้งใจเรียนเข้าใจไหม
โอเคค่ะ
แม้ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยกว่าใคร เราอาจจะไม่ได้มีทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้มีข้าวปลาทูหนึ่งจาน แต่ทุกคนนั่งกินพร้อมหน้าพร้อมตา ได้เห็นรอยยิ้มซึ่งกันและกัน